ค่าไฟฟ้าในประเทศไทยแพงไหมเทียบกับต่างประเทศ นะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลที่จะมาแสดงให้เห็นว่าค่าไฟฟ้าที่เราบอกว่าทุกวันนี้เราจ่ายค่าไฟแพงมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยค่าไฟของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมันแพงไหมเทียบกับค่าไฟฟ้าที่ต่างประเทศเขาขายให้กับประชาชน ในเบื้องต้นผมจะเปรียบเทียบค่าไฟของประเทศไทยกับประเทศในกลุ่มอาเซียนหรือเพื่อนบ้านของเราก่อนนะครับ ว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเราซึ่งมีภูมิศาสตร์ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยค่าไฟที่เขาขายให้กับประชาชนเนี่ยเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูเริ่มต้นจากประเทศไทยก่อนนะครับ ของประเทศไทยเราเนี่ยหนึ่งหน่วยไฟฟ้าที่เราซื้อจากการไฟฟ้าเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่สามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ แล้วมันสูงไหมมาดูเทียบกับต่างประเทศ ดูของตัวเลขแดงๆเลยนะครับ ของฟิลิปปินส์เนี่ยกับสิงคโปร์มีค่าเท่ากันเลย ของประเทศนี้นะเขาขายไฟให้กับประชาชนเนี่ยอยู่ที่ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ซึ่งสูงกว่าประเทศไทยมากอยู่นะครับ ของประเทศไทยเราเป็นประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของของประเทศสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์ ส่วนประเทศต่อไปเนี่ยก็คืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ขายไฟให้กับประชาชนเนี่ยอยู่ที่สามบาทต่อหน่วย เวียดนามอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อหน่วย แล้วก็มาเลเซียเนี่ยต่ำสุดเลยคือหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับ แต่ว่าทำไมค่าไฟของเขาถูกกว่าเราหรือแพงกว่าเราเนี่ยนะครับ ต้องไปดูในรายละเอียดลึกๆ ต้นทุนการผลิตค่าไฟถูกหรือแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิง ที่เขาใช้ในการผลิตไฟฟ้า ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบค่าไฟนะครับกับต่างประเทศที่อยู่ห่างๆออกไปบ้างนะครับ เรามาดู รูปภาพทางด้านขวามือนะครับ จะเห็นว่าโอ้โหประเทศเยอรมนีนี่ค่าไฟแพงที่สุดเลยนะครับ เขาขายไฟให้กับ ประชาชนเขาอยู่ที่เก้าบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับ เราว่าประเทศไทยของเราเนี่ยสามบาทเก้าสิบสตางค์ของเราแพงแล้วเนี่ยโอ้โหแต่เยอรมันเนี่ยเกือบสิบบาทต่อหน่วยนะครับ ซึ่งสูงกว่าประเทศไทยเนี่ยสองเท่าเศษๆนะครับ ต่อมาก็ประเทศอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่หกบาทหกสิบสตางค์ต่อหน่วย นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเท่ากับไทยเลยนะครับ ขายไฟอยู่ที่สามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหน่วย แล้วก็ประเทศเกาหลีใต้สามบาทหกสิบสตางค์ต่อหน่วย ประเทศจีนกับอินเดียอยู่ที่ประมาณเท่ากันก็คืออยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยเนี่ยนะครับมันจะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ตามราคาของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า แต่วันนี้เนี่ยจากตัวเลขตรงนี้เราได้เห็นข้อมูลคร่าวๆแล้วว่าค่าไฟที่การไฟฟ้าขายให้เราเนี่ยถูกหรือแพงนะครับเทียบกับต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ค่าไฟจะถูกหรือแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า หรือประเภทโรงไฟฟ้า หรือว่ากระบวนการผลิตไฟฟ้า ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ คุณสามารถจะติดตามได้ที่เพจ Facebook ZERO Energy หรือ ไลน์ at อี เอ็ม Group หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็มกรุ๊ป ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ ผมจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโรงไฟฟ้า หรือว่าค่าไฟฟ้า หรือว่าเรื่องพลังงานต่างๆ ให้ทราบเป็นประจำ